กลับมาติดตามรับชมกันต่อนะครับผม อยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับ พิกัด นาติดสี่เลนปากทางบ้านโคกสะอาด ถนนสาย สตึกพยัคฆภูมิพิสัย หรือว่าบุรีรัมย์มหาสารคาม หลังจากรับประทานอาหารเสร็จสรรพเรียบร้อยครับ รถไถ ลงไป ปั่น ล้อแล้วครับ ส่วนรถหยอดครับ
ที่นี่นี้ไปนี่แล้วของข่อยผีหน่อยก่อน
กำลัง เตรียมตัว
โอ้ <laughs> แจ็คแหลมมันก็มีรูปผีหน่อยเขาว่าผีหน่อยมันสิหมานเนาะ
เสียเชี่ยวจากบริษัทตั้งถาวรการเกษตรส่งเข้าประกวด ไปหยอดใส่ก้อนเชี่ยว
หลายเลยเด้นี่ เอาสิ
นี่ยังล่ะเชี่ยว <laughs> นวัตกรรมใหม่ของการทำนาครับ เครื่องหยอดข้าว ทุกปีนั้นผมจะหว่านเอา ปีนี้ครับเลือกใช้บริการของ บริษัทตั้งถาวร การเกษตร โดยจะเป็นรถหยอดข้าวครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำงานกันพร้อมๆกันเลยครับเผื่อใครอยากจะ เลือกใช้บริการจะได้ติดต่อนะครับ นาผมนี่จะแบ่งเป็นสองแปลงนะครับ แปลงละสี่ไร่
งามบ่ เอาลงหน่อยลงไหน
เอาลงแบบ พอดีพอดี แบบไหนที่มันมาตรฐานจัดเลย เติมข้าวครับ นี่คือเครื่องหยอดข้าว ดูหน้าตากันก่อนครับ ตัวนี้ก็จะเป็นถังข้าวถังข้าวจะแบ่งเป็นสอง สองจุด นะครับจุดเล็กกับจุดใหญ่ ตัวนี้จะทำหน้าที่ควบคุม เมล็ดข้าวนะครับให้มาทีละนิดทีละน้อย ส่วนสังเกตนะครับจะเป็นเหมือนกงจักร ไอ้กงจักรสองรูเรียงกันเนี่ยวงนอกวงในเนี่ย มันก็จะมี รูเล็กๆนะครับผม สำหรับให้เมล็ดข้าวลงมานั่นก็คือท่อสองท่อนี่ ตัวเฟืองนี้ครับทำหน้าที่หมุนแล้วก็ตามวงรอบ วงรอบกงจักรกงจักรข้างในหมุนปุ๊บข้าวก็จะลงมา ตามจุดต่างๆ ไอ้รูของกงจักรด้านในนี่แหละครับคือรูบังคับ ให้ข้าว มา ทีละ ทีละนิดทีละนิด ตามอัตราส่วน กี่กิโลต่อไร่นะ
สองถึงสิบห้ากิโล
สิบสองถึงสิบห้ากิโลต่อหนึ่งไร่นะครับ ถือว่าประหยัดข้าวมาก ประหยัดพันธุ์ข้าวปลูกไปได้เยอะเลยครับ
ฮู้บ่ไอ้
แล้วก็
ตัวนี้ผู้ใดเป็นคนผลิต
ใครเป็นคนผลิต
พี่ดักเขาจบจากเกษตรแม่โจ้
ใครนะ
พี่ดักพี่ดัก
พี่ดัก พี่ดักนี่เป็นพนักงานตั้งถาวรหรือเปล่า
บอบอ เขาจบจากเกษตรแม่โจ้มา
จบจากเกษตรแม่โจ้ พอจบมาปุ๊บก็มาคิดค้นเครื่องหยอดข้าวนี่อ๋อ นี่ครับ
ได้แกได้เมีย ญี่ปุ่นเนี่ย
ได้เมียเป็นคนญี่ปุ่น
เรื่องเกบินเรื่องหยังแม่นถูกบ่
ก็เลยเป็นคนหัวดีว่างั้น
แม่นแล้วครับบ่เฮ็ดงานบริษัทมารับจังซี่ ได้รายได้ดีกว่าไง
นะ ใส่ข้าวไปครับ พอวิ่งวิ่งไปนะครับ ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่เป็นเป็นผาน นี่ตัวนี้เป็นผานข้าวก็จะลงมาตามท่อนี้ ลงมาป๊บ ไอตัวนี้ก็จะทำหน้าที่กบ นะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ลงมาอย่างนี้แหละ ลงมาลักษณะนี้นะครับ พอกงจากนี้หมุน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 ไปเรื่อยๆ อ้าวเช็ค ตอนนี้เช็คว่ามันลงทุกรูหรือเปล่า ลงทุกรูไหม อ่าโอเคครับ
เปิดสุดเลยติ
นี่มันก็จะลงอย่างนี้
ปรับลงมาจะหน่อยมันหลายเลย
ฮะ
ปรับลงอีกบ่จะหน่อย
เอาหนาๆโลดหยาหลาย
แล้วแต่ แล้วแต่ผู้เชี่ยวชาญ
รับรับสมัครลูกน้องเด้อผู้ใดสนใจ
หยาหยามันหลาย
ไม่รู้ว่าเรื่องหยอดข้าวกับเรื่องสาวนี่เชี่ยวชาญเรื่องไหนมากที่สุด
เรื่องผู้สาวตัว
<laughs>
เราเรื่องผู้สาวตัวเมื่อกี้
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ เสียน้อย เสียน้อยเขาไว้ใจ
ลองเบิ่ง
ถือว่าเป็นลูกน้องวี
ตัวนี้
ไอ พี ก็ว่าได้นะครับ
หยอด ได้ดีอยู่ตัวนี้ ตัวนี้หยอดได้ดีอยู่
เตรียมตัวครับจวดครับ เนื่องจากนานี่ไถแค่รอบเดียวครับหญ้าก็เลยเยอะ หญ้าเยอะมันจะไปอุดนะครับไปอุดตัน อ่าอุดตันตัว ตัวผานตัวหยอดเนี่ย ซึ่งมันมีความถี่ที่พอดี อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพนาเราเช่นเดียวกันนะครับผมต้องเข้าใจนะครับ เดี๋ยวมองว่ารถหยอดเขาไม่มีคุณภาพไม่ได้นะครับ เนี่ยพอมันไปอุดปุ๊บมันก็จะเป็นดินกองใหญ่ๆ ก็ยกหางไปเรื่อยๆครับเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวเสียเที่ยวเขาจะทำการ ซ้ำให้ คือถ้าไม่มีหญ้าเนี่ยเขาก็จะไปเรื่อยๆครับ งานก็จะเสร็จเร็ว แต่ถ้ามีหญ้าแบบนี้ก็ต้องทำใจครับ อันนี้หญ้าเยอะจริงๆครับยอมรับว่านาผมนี่หญ้า ปีที่แล้วเนี่ย คนเห็นนึกว่าปลูกหญ้านู่นแหละครับ ไม่นึกว่าจะปลูกข้าวหรอกครับ นี่รอบแรกครับ รอบแรกของการหยอด มาถึงหัวมุมครับ รอบแรก ข้างคันนานี่หญ้าจะเยอะหน่อย ตรงกลางนี่สบายเลยครับ หญ้าไม่มีแล้ว จวดอย่างเดียวครับ
หนาตึบเลยวะ
ฮะ
ยางหนาวอ่ะ
น้าบ่
เออ ให้มันปรับขึ้นอีกหน่อยนึงหลายวะ เขามันเป่ามานำ ฟองโมโตเลย แบบเพื่อนนก
สบายแล้วครับ วิ่งสบายแล้ว จะมีหญ้าเยอะเฉพาะข้างคันนาครับเพราะว่า รถไถนี่เขาปาด ข้างคันนาแล้วก็หญ้าลงไป เราคอยติดตามกันต่อไปนะครับผม รถหยอดข้าว เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ